สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึกเรื่องราวจากข้อมูลและเอกสารต่างๆ ที่ผู้ฟังมอบให้เรามาวิเคราะห์กัน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบุคคลสำคัญยิ่งรูปหนึ่งในพุทธศาสนานะครับ คือพระมหากัสสปะเถระ ท่านเป็นหนึ่งในพระอสิติมหาสาวกแปดสิบองค์ที่เอ่อพระพุทธเจ้าทรงยกย่องเป็นพิเศษเลย
ใช่ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่ยกย่องแบบธรรมดานะคะ แต่ยกย่องให้เป็นเอตทัคคะ หรือก็คือผู้เป็นเลิศที่หาใครเทียบได้ยากมากๆ ในด้านการทรงธุดงค์นะคะ ซึ่งก็หมายถึงข้อปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลส แบบว่าเข้มข้นมากๆที่ท่านยึดถือปฏิบัติมาตลอดชีวิตเลยค่ะ
โอ้โห น่าทึ่งจริง ๆ ครับ แค่ได้ยินว่าเป็นเลิศด้านธุดงค์นี่ก็รู้สึกถึงความไม่ธรรมดาแล้ว วันนี้เราจะมาลองตามรอยเรื่องราวของท่านกันนะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย จากที่เป็นทายาทมหาเศรษฐีเนี่ย อะไรผลักดันให้ท่านสละทุกอย่างเพื่อออกบวช แล้วการได้เจอพระพุทธเจ้าล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติธุดงควัตรที่ว่าเข้มงวดมากๆ เนี่ย มันมีความหมายยังไง แล้วบทบาทสำคัญของท่านหลังจากพระพุทธเจ้า ปรินิพพานไปแล้ว มันส่งผลถึงพวกเราในปัจจุบันยังไงบ้างครับ
ค่ะ เราจะมาดูกันว่าอะไรคือแก่นแท้ที่ทำให้ท่านโดดเด่นขนาดนั้น แล้วทำไมวิถีชีวิตที่ดูเหมือนจะเอ่อสวนกระแสโลกมากๆของท่านเนี่ย ถึงยังเป็นแรงบันดาลใจเป็นแบบอย่างให้คนศึกษามาจนถึงทุกวันนี้ได้
ครับผมน่าติดตามมากครับ งั้นเราเริ่มกันที่พื้นเพเดิมของท่านก่อนเลยดีไหมครับ อะไรคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันน่าทึ่งนี้ครับ ก่อนที่ท่านจะเป็นพระมหากัสสปะเนี่ย ชีวิตฆราวาสท่านเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ตามข้อมูลที่เราได้มานะคะ ท่านมีชื่อเดิมว่าปิปผลิมานพค่ะ เป็นลูกชายคนเดียวเลยของกัปปิลพราหมณ์ ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีใหญ่มาก ในหมู่บ้านพราหมณ์เมืองราชคฤห์ ตระกูลของท่านก็คือกัสสปะโคตรเป็นตระกูลที่แบบว่าได้รับการนับถือแล้วก็รวยมากๆ เรียกได้ว่าเกิดมาบนกองเงินกองทองจริง ๆ เลยค่ะ
จุดนี้น่าสนใจนะครับ คือปกติแล้วคนที่เกิดมาพร้อมขนาดนี้เนี่ย เออก็มักจะคาดหวังว่าจะสืบทอดกิจการ ความมั่งคั่ง ใช้ชีวิตสบายๆ แต่ข้อมูลกลับบอกว่าท่านปิปผลิมานพเนี่ยไม่ได้อยากครองเรือนเลย ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะครับ ทั้งๆที่มีทุกอย่างพร้อม
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยค่ะ การที่คนหนุ่มที่พร้อมทุกอย่างเลย ทั้งหน้าตา ฐานะทางสังคม ทรัพย์สมบัติ แต่ใจกลับน้อมไปทางเนกขัมมะ คือการออกบวช ไม่ได้ยินดีในความสุขทางโลกเลยเนี่ย มันสะท้อนบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าปกตินะคะ อาจจะเป็นได้ว่าท่านเข้าใจสัจธรรมชีวิตมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เห็นว่าสุขทางโลกมันไม่ยั่งยืน มันมีทุกข์ปนอยู่ หรืออาจจะเป็นผลจากบุญบารมี อุปนิสัยที่สั่งสมมาแต่อดีตชาติ ที่ทำให้ท่านเห็นโทษของการเวียนว่ายตายเกิด การใช้ชีวิตแบบชาวโลกทั่วไป คือมันไม่ใช่เรื่องปกติเลยนะคะสำหรับคนในสถานะแบบนั้น
แล้วเรื่องแต่งงานล่ะครับ เห็นว่าท่านก็แต่งงานตามประเพณีกับสตรีชื่อนางภัททกาพิลานี ซึ่งก็มาจากตระกูลใหญ่เหมือนกัน เรื่องราวเป็นไงต่อครับ
คิดเหมือนท่านปิปผลิมานพเลย คือไม่ได้อยากแต่งงาน ไม่ได้อยากมีชีวิตคู่อะไรแบบนั้น ทั้งสองท่านก็ถูกผู้ใหญ่จับแต่งงานกันไป แต่ด้วยความที่แบบว่าอุดมการณ์ตรงกัน คืออยากจะหลุดพ้นเหมือนกัน ท่านทั้งสองก็เลยตกลงกันว่าจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเหมือนพี่น้องอะค่ะ ไม่มีการข้องเกี่ยวกันทางกามคุณเลยตลอดเวลาหลายปีที่อยู่ด้วยกัน อันนี้แสดงให้เห็นถึงความแน่วแน่ แล้วก็ปณิธานร่วมกันที่ชัดเจนมากๆ เป็นรากฐานสำคัญเลยก่อนที่จะตัดสินใจครั้งใหญ่ในเวลาต่อมาค่ะ
การมีคู่ครองที่คิดเหมือนกันแบบนี้ อืม หายากจริง ๆ นะครับ แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ท่านทั้งสองตัดสินใจออกบวชจริง ๆ จัง ๆ ครับ
ค่ะ มีเรื่องเล่าที่ออกแนวปาฏิหาริย์นิดๆนะคะ ว่าวันหนึ่งเนี่ยท่านพิปผลิมานพไปตรวจนา เห็นชาวนากำลังไถนาอยู่ ก็เห็นพวกหนอนเยอะแยะเลย ถูกไถขึ้นมาแล้วก็โดนนกจิกกินไป ท่านก็เกิดความสลดใจมาก เห็นความทุกข์ของการเบียดเบียนกันในวัฏสงสาร ในขณะเดียวกันทางฝั่งนางภัททกาปีลานีที่อยู่ที่บ้าน เห็นคนเอาเม็ดงามาตากแดด ก็เห็นหนอนเล็กๆ ในกองงานั่นแหละค่ะ ถูกนกกาจิกกินเหมือนกัน นางก็สลดใจ พอทั้งสองท่านกลับมาเจอกัน ก็เล่าสิ่งที่เห็นให้กันฟัง แล้วก็ตัดสินใจตรงกันเลยว่า ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่จะสละชีวิตทางโลก เพื่อไปหาทางดับทุกข์
อ๋อ นี่คือที่เรียกว่าปาฏิหาริย์แห่งการออกบวชด้วยศรัทธาที่ข้อมูลพูดถึงสินะครับ เป็นการตัดสินใจที่มาจากความเข้าใจในธรรมะจริง ๆ แล้วหลังจากนั้นท่านไปเจอพระพุทธเจ้าได้ยังไงครับ
ค่ะ หลังจากตัดสินใจแน่วแน่แล้วทั้งสองท่านก็สละสมบัติทั้งหมดเลยนะคะ ปลงผม นุ่งห่มผ้าย้อมน้ำฝาด แล้วก็ออกเดินทางแยกทางกันไปคนละเส้นทาง เพื่อแสวงหาโมกขธรรม ท่านปิปผลิมานพก็เดินทางไปเรื่อยๆ จนได้ข่าวว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกแล้ว ท่านก็เลยมุ่งหน้าไปเฝ้า แล้วก็ได้พบพระพุทธองค์ที่ใต้ต้นไทรแห่งหนึ่ง ระหว่างทางจากกรุงราชคฤห์ไปเมืองนาลันทานะคะ
การได้เจอพระพุทธเจ้าโดยตรงนี่ถือเป็นวาสนาสูงส่งมากนะครับ แล้วการเจอกันครั้งนั้นมันพิเศษยังไงบ้างครับ
พิเศษมากค่ะ เพราะแค่ได้เห็นพระพุทธเจ้าเท่านั้น ท่านปิปผลิมานพก็เกิดความเลื่อมใสอย่างแรงกล้าเลย แล้วก็กราบทูลขออุปสมบท พระพุทธองค์ก็ทรงประทานโอวาทสามข้อ ซึ่งเป็นการสอนที่ตรงแล้วก็ลึกซึ้งมาก จากนั้นก็ประทานการอุปสมบทให้ด้วยวิธี เอหิทิกขุอุปสัมปทา คือเป็นการบวชที่พระพุทธเจ้าประทานให้โดยตรงเลย แล้วท่านก็ได้ชื่อใหม่ในทางธรรมว่า พระมหากัสสปะ ตามชื่อโคตรเดิมของท่านค่ะ
นับจากวันที่บวช
อะไรคือปัจจัยที่ทำให้ท่านก้าวร่าทางธรรมได้เร็วขนาดนั้นครับ
ค่ะ การบรรลุธรรมเร็วขนาดนี้นี่ เป็นผลจากหลายอย่างประกอบกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือบารมีที่ท่านสั่งสมมาในอดีตชาติแน่นอน ต้องมีพื้นฐานจิตใจปัญญาที่แก่กล้ามาแล้ว สอง คือความมุ่งมั่นตั้งใจที่แรงกล้า ความเด็ดเดี่ยวในการสละทางโลกที่เราเห็นชัดๆตั้งแต่ก่อนบวชแล้วนะคะ และ สาม คือการได้รับพระโอวาทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า อันนี้เปรียบเหมือนการชี้ทางที่ถูกต้อง ตรงที่สุดให้กับคนที่มีความพร้อมอยู่แล้ว เหมือนกับจุดไฟให้ติดทันทีเลย เมื่อเชื้อเพลิงพร้อม มีประกายไฟที่เหมาะสมพอดี มันคือการรวมกันของความพร้อมภายใน กับปัจจัยภายนอกที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ พอท่านบรรลุธรรมแล้ว สิ่งที่ทำให้ท่านโดดเด่นมากๆ จนได้รับยกย่องเป็นเอตทัคคะ ก็คือการปฏิบัติธุดงควัตรอย่างเคร่งครัด คำว่าธุดงค์นี่มันมีความหมายเฉพาะเจาะจงยังไงครับ และท่านปฏิบัติข้อไหนเป็นพิเศษครับ ถึงได้รับยกย่องขนาดนี้
ค่ะคำว่าธุดงค์หรือธุดงควัตรเนี่ย แปลว่าองคุณเครื่องกำจัดกิเลส เป็นข้อปฏิบัติที่เอ่อเป็นไปเพื่อความขัดเกลาเพื่อความมักน้อยสันโดษ เป็นข้อปฏิบัติที่เข้มงวดกว่าปกติที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตไว้ สิบสาม ข้อ แต่ไม่ได้บังคับนะคะ พระภิกษุเลือกปฏิบัติได้ตามสมัครใจ เพื่อฝึกตัวเองสำหรับพระมหากัสสปะเนี่ยท่านเลือกสมาทานแล้วก็ยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดมากๆอยู่ สาม ข้อตลอดชีวิตเลยไม่เคยเว้นเลยค่ะ
สามข้อนั้นมีอะไรบ้างครับ แล้วแต่ละข้อมีความหมายหรือส่งผลต่อการปฏิบัติอย่างไงครับ
ข้อแรกนะคะ คือการถือธงผ้าบังสุกุลจีวรเป็นวัตร ปังสุกูลิกังคะค่ะ หมายความว่าท่านจะใช้เฉพาะผ้าที่เขาทิ้งแล้วจริงๆ อย่างเช่น ผ้าเปื้อนฝุ่นจากกองขยะ ผ้าห่อศพจากป่าช้า หรือผ้าที่ตกอยู่ตามที่ต่างๆ เอามาซัก เย็บ ย้อมเอง จะไม่รับผ้าใหม่หรือผ้าดีๆ สวยๆ ที่ชาวบ้านเขาตั้งใจเอามาถวายโดยเฉพาะเลยค่ะ
โห แค่ข้อแรกก็รู้สึกว่าสุดยอดแล้วครับ การปฏิเสธผ้าดีๆ ที่มีคนเต็มใจถวายเนี่ย มันมีความหมายลึกซึ้งยังไงครับ
ความหมายมันลึกซึ้งมากค่ะ การถือผ้าบังสุกุลแบบนี้เนี่ย เป็นการตัดความอาลัย ความยึดติดในเรื่องเครื่องนุ่งห่มโดยตรงเลย ลดความกังวลเรื่องความสวยงาม ความประณีต ทำให้พิจารณาเห็นความจริงของร่างกายของวัตถุว่ามันไม่ยั่งยืน สกปรก ไม่น่าพอใจ เป็นการฝึกความสันโดษ ความมักน้อย แบบถึงที่สุดจริงๆ แล้วก็ยังเป็นการแสดงออกถึงการไม่สะสม ไม่เพิ่มภาระในการดูแลวัตถุเกินจำเป็นด้วยค่ะ เป็นการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ในฐานะนักบวชเลย
อืมครับ แล้วข้อที่สองล่ะครับ
ข้อที่สองคือการถือเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตรปิณฑปาติกังคะค่ะ หมายถึงท่านจะดำรงชีพด้วยอาหารที่ได้จากการเดินบิณฑบาตเท่านั้น จะไม่รับกิจนิมนต์ไปฉันตามบ้านหรือในที่ที่เขานิมนต์ไว้โดยเฉพาะเลย ไม่ว่าอาหารนั้นจะดีเลิศแค่ไหนก็ตาม
การไม่รับนิมนต์นี่เอ่อ
เพื่ออะไรครับ ดูเหมือนจะทำให้ลำบากขึ้นในการหาอาหารหรือเปล่าครับ
ทุกวันโดยไม่เลือกว่าจะไปบ้านไหน ได้อาหารมาเท่าไหร่ก็ฉันเท่านั้น เป็นการฝึกความอดทน ความไม่เกียจคร้าน แล้วก็เป็นการใช้ชีวิตอย่างอิสระ ไม่ต้องขึ้นอยู่กับใครจะนิมนต์ทำให้มีเวลาปฏิบัติธรรมเต็มที่ ไม่ต้องพะวงเรื่องอาหารเกินจำเป็น แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้ชาวบ้านได้ทำบุญเท่าๆกันไม่ว่ารวยหรือจนค่ะ
เป็นเหตุผลที่ลึกซึ้งมากครับ แล้วข้อสุดท้ายคืออะไรครับ
ข้อที่ สาม คือการถืออยู่ป่าเป็นวัตรอรัญญิกังคะค่ะ หมายถึงการพักอาศัยอยู่ในป่า หรือในเสนาสนะที่อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้าน ไม่นอนค้างคืนในที่พักที่อยู่ใกล้บ้านคนค่ะ
การอยู่ป่านี่เข้าใจว่าเพื่อความสงบ แต่มีนัยยะอื่นอีกไหมครับ
การอยู่ป่ามีประโยชน์ต่อการปฏิบัติธรรมมากค่ะ นอกจากเรื่องความสงบวิเวกที่ช่วยให้ทำสมาธิเจริญปัญญาได้ดีแล้วเนี่ย ยังเป็นการฝึกตัวเองให้อยู่ไกลจากสิ่งรบกวนทางโลก พวกรูปเสียง กลิ่นรสสัมผัสที่จะทำให้จิตใจฟุ้งซ่านได้ง่าย การอยู่ในป่าต้องเจอความไม่สะดวกสบาย ความลำบากต่างๆ ใช่ไหมคะ ทั้งสภาพอากาศ สัตว์ร้ายต่างๆ ซึ่งก็เป็นการฝึกความอดทน หรือขันติ และก็ความไม่หวั่นไหว คืออุเบกขา ได้อย่างดีเยี่ยมเลย ทำให้ไม่ติดในความสุขสบายทางกาย แล้วก็มุ่งมั่นกับการภาวนาได้เต็มที่ค่ะ การปฏิบัติทั้ง สาม ข้อนี้อย่างเคร่งครัดตลอดชีวิตนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้พระมหากัสสปะ ได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศในทางผู้ทรงธุดงค์ เป็นต้นแบบของพระป่ากรรมฐานจริง ๆ เลยค่ะ
ฟังดูแล้วการปฏิบัติธุดงค์ทั้ง สาม ข้อนี้ ต้องใช้กำลังใจความมุ่งมั่นที่สูงส่งมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่ใครๆก็ทำได้ง่าย ๆ แน่ๆ นอกจากปฏิบัติศรัทธาที่เข้มข้นขนาดนี้แล้ว ท่านยังมีบทบาทสำคัญอื่น ๆ ที่สะท้อนถึงความไว้วางใจที่พระพุทธเจ้ามีต่อท่านด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มีเหตุการณ์สำคัญที่บอกถึงความไว้วางใจ แล้วก็ความสัมพันธ์พิเศษระหว่างพระพุทธเจ้ากับพระมหากัสสปะอยู่สองเรื่องหลักๆ ที่มักจะพูดถึงกันนะคะ
เหตุการณ์อะไรบ้างครับ
เหตุการณ์แรกคือ การที่พระพุทธเจ้าทรงแลกเปลี่ยนจีวรสังฆาติกับท่านค่ะ มีเรื่องเล่าว่าวันหนึ่ง หลังจากพระมหากัสสปะบวชได้ไม่นาน พระพุทธองค์ทรงประทับนั่งรอท่านอยู่ใต้ต้นไม้ พอท่านมาถึงกราบถวายบังคมแล้ว พระพุทธเจ้าก็ตรัสชวนให้นั่งลง แล้วก็ทรงเอาจีวรสังฆาติเก่าของพระองค์ ซึ่งก็ทำจากผ้าบังสุกุลเหมือนกัน มาพับสี่ชั้นแล้วปูให้นั่ง จากนั้นก็ทรงแลกเปลี่ยนจีวรสังฆาติเก่าของพระองค์ กับจีวรใหม่ แต่ก็คงเป็นผ้าบังสุกุลที่ท่านเย็บเองของพระมหากัสสปะค่ะ
การแลกจีวรนี้มันมีความหมายยังไงครับ ทำไมถึงเป็นเรื่องสำคัญ
การกระทำนี้มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งมากค่ะ ไม่ใช่แค่การแลกผ้าธรรมดาธรรมดา แต่มองกันว่าเป็นการแสดงออกถึงการยอมรับอย่างสูงสุดในปฏิปทาของพระมหากัสสปะ ว่าเป็นผู้ที่ดำเนินรอยตามพระองค์ในเรื่องความมักน้อย สันโดษ การใช้ผ้าบังสุกุลอย่างแท้จริง เหมือนเป็นการส่งมอบภาระหรือมอบความไว้วางใจในการสืบทอดแนวปฏิบัตินี้ แล้วก็การทำรงรักษาพระศาสนาต่อไปในอนาคต เป็นเครื่องหมายของความไว้วางใจที่สูงส่งมากๆเลยค่ะ
เป็นนัยยะที่สำคัญมากจริง ๆ ครับ แล้วอีกเหตุการณ์หนึ่งคืออะไรครับ
เหตุการณ์ที่สองซึ่งถือเป็นบทบาทที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของท่านเลย ก็คือการเป็นประธานในการทำปฐมสังคายนาค่ะ คือหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วไม่นาน ก็เกิดเหตุการณ์ที่พระภิกษุบางรูป แสดงความเห็นที่ไม่เหมาะสม หรือเริ่มมีความเข้าใจในพระธรรมวินัยที่ต่างกันไปทำให้พระมหากัสสปะเถระ ซึ่งตอนนั้นท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรมสูง เป็นที่เคารพมากๆในหมู่สงฆ์ท่านก็เกิดความสังเวช แล้วก็คิดว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้ อาจจะทำให้พระธรรมวินัยที่แท้จริงคลาดเคลื่อนหรือเสื่อมหายไปได้
ท่านก็เลยเป็นผู้ริเริ่มการสังคายนาครั้งแรก
ใช่ค่ะ ท่านเป็นผู้ริเริ่ม ชักชวน แล้วก็เป็นประธานในการประชุมพระอรหันต์ขีณาสพ ห้าร้อย รูป ที่ถ้ำสัตตบารณคูหา เมืองราชคฤห์ เพื่อทำการรวบรวม สอบทาน จัดหมวดหมู่ แล้วก็จดจำคำสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งพระธรรมและพระวินัยให้เป็นแบบแผนเดียวกัน ซึ่งเราเรียกว่าปฐมสังคายนา ใช้เวลาทำอยู่ตั้ง เจ็ด เดือนนะคะ โดยมีพระอานนท์เป็นผู้ตอบคำถามด้านพระธรรม และพระอุบาลีเป็นผู้ตอบด้านพระวินัย
ทำไมพระมหากัสสปะถึงได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่สำคัญยิ่งนี้ครับ คุณสมบัติอะไรที่ทำให้ท่านเหมาะสมที่สุด
มีหลายปัจจัยเลยค่ะ หนึ่งคือท่านเป็นพระเถระที่มีอาวุโสสูง พรรษามาก สองคือท่านเป็นผู้ทรงคุณธรรม เป็นพระอรหันต์ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบอย่างเคร่งครัด ได้รับการยอมรับนับถืออย่างสูงจากหมู่สงฆ์ สามคือปฏิปทาด้านธุดงค์อันยอดเยี่ยมของท่าน ทำให้ท่านเป็นที่ประจักษ์ชัดเจน ในเรื่องความบริสุทธิ์ ความมักน้อย สันโดษ ไม่หวั่นไหวต่อลาภยศสรรเสริญอะไรพวกนี้เลย ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากๆของคนที่จะเป็นหลักในการรักษาคำสอนอันบริสุทธิ์ให้คงอยู่ และสี่คือท่านมีความสามารถในการเป็นผู้นำ สามารถบริหารจัดการประชุมใหญ่แบบนี้ได้ การที่ท่านได้รับเลือกเป็นประธานเนี่ยจึงสะท้อนถึงสถานะ ความน่าเชื่อถือ แล้วก็คุณธรรมอันยอดเยี่ยมของท่านจริงๆค่ะ การสังคายนาครั้งนั้นก็เลยเป็นรากฐานสำคัญอย่างยิ่งยวด ที่ทำให้พระพุทธศาสนา โดยเฉพาะพระไตรปิฎกยังคงสืบทอดมาถึงพวกเราในปัจจุบันได้ค่ะ
ฟังแล้วเห็นภาพเลยครับว่าท่านเป็นเสาหลักที่ค้ำจุนพระศาสนาไว้จริงๆ ทั้งในแง่ของการเป็นต้นแบบการปฏิบัติ แล้วก็การปกป้องรักษาคำสอน
ถูกต้องค่ะ ภาพลักษณ์ของพระมหากัสสปะตามที่ข้อมูลสรุปไว้ ก็คือการเป็นต้นแบบของพระป่า ผู้มุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้น มีความมักน้อย สันโดษ ไม่ยึดติดในวัตถุหรือโลกธรรมอะไรเลยจริง ๆ ซึ่งปฏิปทาของท่านเนี่ยแหละค่ะ ที่กลายเป็นเหมือนประทีปหรือแสงสว่างส่องนำทางให้ผู้ปฏิบัติธรรมรุ่นหลังๆ โดยเฉพาะในสายวัดป่ากรรมฐานมาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ
แล้วสำหรับคนทั่วไปในยุคนี้แหละครับ ที่ไม่ได้เป็นนักบวชไม่ได้อยู่ป่า คุณค่าจากชีวิตและปฏิปทาของท่าน พอจะมีแง่มุมใดที่เราเรียนรู้ แล้วเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้บ้างไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ ถึงแม้เราจะไม่ได้ปฏิบัติเข้มข้นเท่าท่าน แต่ต้องมีคุณค่าหลายอย่างที่น่าคิดนะคะ อย่างแรกเลยคือความพอเพียงและความสันโดษค่ะ ในยุคที่เต็มไปด้วยการบริโภคนิยม การแข่งขันสะสมวัตถุต่างๆ การเรียนรู้ที่จะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ลดความอยากได้อยากมีที่ไม่จำเป็นลง เห็นคุณค่าของความเรียบง่าย อาจจะช่วยให้เราลดความเครียด ความทุกข์ แล้วก็พบความสงบสุขในชีวิตได้มากขึ้นนะคะ มันท้าทายความคิดของเราเหมือนกันว่า อะไรคือความจำเป็นจริง ๆ ในชีวิตกันแน่
เป็นมุมมองที่น่าสนใจครับ และมีด้านอื่นอีกไหมครับ
อีกด้านก็คือ ความมุ่งมั่นและความเพียรพยายามค่ะ การที่ท่านยึดมั่นในธุดงคมัตที่ยากลำบากได้สม่ำเสมอตลอดชีวิตเนี่ย มันสะท้อนถึงความตั้งใจจริง ความอดทน แล้วก็ความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เราสามารถเอาพลังใจตรงนี้มาปรับใช้กับการทำงาน หรือการดำเนินชีวิตตามเป้าหมายดีๆของเราได้ ถึงแม้จะต้องเจอความยากลำบาก ก็ไม่ทิ้งหลักการหรือความตั้งใจไปง่าย ๆ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องความซื่อตรงต่อหลักการ การยึดมั่นในคุณธรรมความดี ไม่โอนอ่อนไปตามกระแสสังคมที่ไม่ถูกต้อง หรือผลประโยชน์เฉพาะหน้า สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นคุณค่าสากล ที่เอามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้มีคุณภาพ มีความหมายได้ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามค่ะ
ขอบคุณมากครับทำให้เห็นว่าเรื่องราวของพระเถระเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อน ยังมีแง่มุมที่เชื่อมโยงและก็ให้บทเรียนกับชีวิตเราในปัจจุบันได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ งั้นขออนุญาตทบทวนประเด็นสำคัญที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้อีกครั้งนะครับ เราได้รู้จักพระมหากัสสปะเถระ ตั้งแต่ชีวิตเป็นบุตรมหาเศรษฐี ปิปผลิมาณพผู้มีใจใฝ่ธรรมตั้งแต่ต้น การตัดสินใจครั้งใหญ่ออกบวชพร้อมภรรยาที่มีอุดมการณ์เดียวกัน การได้พบพระพุทธเจ้าบรรลุอรหันต์อย่างรวดเร็วใน แปด วัน จากนั้นคือการเป็นผู้เป็นเลิศหรือเอตทัคคะในทางธุดงค์ด้วยการปฏิบัติ สาม ข้อหลักคือ ถือผ้าบังสุกุล ถือบิณฑบาตเป็นวัตร และก็ถืออยู่ป่าเป็นวัตรอย่างเคร่งครัดตลอดชีวิต จนถึงบทบาทสำคัญยิ่งในการได้รับความไว้วางใจจากพระพุทธเจ้า ผ่านการแลกจีวร และก็การเป็นประธานธรรมปฐมสังคายนา ซึ่งเป็นการวางรากฐานที่มั่นคงให้พระพุทธศาสนาสืบมา
ใช่ค่ะ ท่านเป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์ของการปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นจริง ๆ ซึ่งเรื่องราวและปฏิปทาอันแน่วแน่ของท่าน ก็นำมาสู่คำถามชวนคิดที่น่าสนใจสำหรับพวกเราในยุคนี้เหมือนกันนะคะ
เช่นอะไรหรือครับ
น้อยชนิดที่ปฏิเสธแม้กระทั่งสิ่งที่คนอื่นเต็มใจให้ และความทุ่มเทอุทิศตนให้กับการขัดเกลาภายในอย่างไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก หรือคำสรรเสริญเยินยออะไรเลย คุณค่าเหล่านี้มันอาจจะยังคงมีความหมายหรือเป็นเสียงกระซิบที่ท้าทายหรือเป็นแนวทาง ให้เราได้ฉุกคิดถึงแก่นแท้ของชีวิตและความสุขที่แท้จริง ท่ามกลางความวุ่นวายของสังคมยุคใหม่ได้บ้างหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้ขบคิดได้อย่างลึกซึ้งจริง ๆ ครับว่า ท่ามกลางกระแสทานของโลกสมัยใหม่ ความหนักแน่นในหลักการและความเรียบง่ายถึงแก่นแบบพระมหากัสสปะนั้น ยังมีพื้นที่และคุณค่าสำหรับเราในการนำมาปรับใช้ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างไร วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการสนทนาที่ให้ทั้งความรู้และแรงบันดาลใจอย่างยิ่งครับ
ยินดีเสมอค่ะ